สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาสองคนนี้นะครับเป็น คนดีศรีสงขลาทั้งสองคนนะครับรับรางวัล คนดีศรีสงขลาแล้วก็ เป็นสองคนที่ ทำการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดสงขลา ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ วันนี้เนี่ยมาช่วยงานจัดกิจกรรมขายสินค้าในงานประชุมอบจ.ทั่วประเทศนะครับที่หอประชุมมอหาดใหญ่นะครับ ลุงใหญ่ นะครับแล้วก็ ทางบ้านสวนธนพรนะครับน้องแตงนะครับจากอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา ลุงใหญ่ก็อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ ขายดีไหมเอาน้องแตงก่อนขายดีไหม
ขายดีค่ะวันนี้ขายดีมากสตอมาจากบ้านสวนธนพรเป็นสตอข้าวเป็นสตอที่อร่อยหวานมันค่ะไม่เผ็ดไม่มีรสชาติเผ็ดขายดีขายดีจริงๆค่ะเพราะว่าคนต่างถิ่นเขาไม่เคยกินสตอข้าวเขาอุดหนุนกลับไปฝากคนที่บ้านค่ะ
อ่า ครับ อ่าที่ที่เราขายดีในบูธของเรามีอะไรเครื่องแกงหรือว่า
แล้ว มีเครื่องแกงช่างแก้วมีไข่เค็มจากบ้านมะพร้าวคือกลุ่มในเครือข่ายตั้งแต่น้ำพริกของบ้านควนกบคือหนูเอาของเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนมาออกบูธให้ค่ะในวันนี้
อ่า รู้สึกอย่างไรบ้างกับงานนี้กับงานการท่องเที่ยวแบบนี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบนี้อบจ.จัดให้แบบนี้เนี่ยเราเรารู้สึกอย่างไรบ้างที่เขาให้โอกาสแบบนี้
ดีค่ะเพราะว่าปกติแล้วชุมชนของเราไม่ได้ใหญ่มากแต่พออบจ.ลงไปเจาะลึกที่บ้านสวนธนพรและก็ในชุมชนหมู่บ้านช่างแก้วของตำบลคลองหลาและมุมกว้างของอำเภอคลองหอยโข่งได้ทำการท่องเที่ยวให้คนได้รู้จักมากขึ้นสินค้าก็ออกบูธขายดีมากขึ้นและที่พี่วิชาญพาลงไปเที่ยวก็สินค้าขายดีทุกอย่างเลยขายได้หมดแม้กระทั่งทุเรียนผลไม้ตามฤดูกาลเพียบขายได้ดีหมดลูกค้ายิ้มแม่ค้ายิ้ม
ครับ
ยิ้มกันทั้งสองฝ่ายเลยต้องขอขอบคุณพี่วิชาญและทางอบจ.และทางผู้ว่าที่ทำชุมชนการท่องเที่ยวให้ชาวบ้านตื่นตัวตื่นกันหนักและก็ทำสินค้าให้เป็น จี ไอ หรือว่าผ่านมาตรฐานทุกอย่างสินค้าออกมาคุณภาพต่อไปเราจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นโดยการทำปุ๋ยหมักเองทำ สิ่งที่ว่าปลอดสารทุกอย่างให้ลูกค้าได้กินแล้วปลอดภัยทุกอย่างค่ะ
ครับเอาลุงใหญ่ปันปลื้มบังปอบกับงานนี้ลุงใหญ่
ครับประสบผลสำเร็จครับสำหรับสวนลุงใหญ่คนวังเปลวครับ
อ๋อ ได้แดงออก
ครับ
ปัน
เบียร์ผ่านออกไป ตุกย่อมยาครับ
นี่จอปันนีนะลุงใหญ่นะ
ครับจอบวันนี้ครับไม่เอานะครับเดี๋ยวว่าจัดห้านกระแสแต่ไปจัดในโรงแรมไม่เอากัน
อ่า
ครับไม่เอากันแต่เอานุ่มโกไม่เอาครับเอานุ่มเจ้าบ้านกันครับ
ถึงมาไอ้เจ้าบ้านได้มา
อ่าได้เจ้าบ้านได้กินกันทุกคนครับ
อืม
ได้ตุกทัวได้ตัวได้ต่างยุ่มเลยครับได้ต่างจังหวัดเลยครับไม่ใจได้
เอา ให้ อ่ะ
ไม่ใช่ว่าเกษตรไปจัดกันโรงแรมไม่เอากันนะครับ
อายเงินถึงมือชาวบ้าน
ครับ
อ่า
ฝากถูกหน่วยงานด้วยนะครับว่าจะไม่ให้ไปยาไปจัดเตะโรงแรม
อืม
ให้มาจัดเตะจุ่มจนให้ไปเตะ
อืม
จุ่มจนการท่องเที่ยวทั้งทุกอำเภอนะครับ
ว่าวันนี้ป้ามาที่บกอำเภอแล้วป้ามางานอ่าอยากอีบอกอะไรไปถึงนายกอบจมั้ง
อยากอีบอกนายกอบจถ้าเกี่ยวกับเกษตรนะครับให้ไปหาชาวบ้านกันไอ้จริงๆนะครับไม่เอาแต่ว่าจะไปจัดกันที่ยุบยิบกันไม่เอากันครับ
อืม เออถึงวันนี้การประชุมอบจทั่วประเทศอ่ามันคือมังนุกไม้ใกล้ข้องได้
ครับนุกขายของกับขายของกันนุกนี่วันนี้ครับลุงย้ายขายได้มากกว่าเดิมครับแล้วก็ว่าได้เจ็ดสิบเอ็ดร้อยวันนี้ทราบว่าแปดสิบว่าแล้วนี่ครับ
เออ <laughs> เออ <laughs> ต่อเจ้าต่อเจ้าตั้งใจปลื้มมังต่อเจ้า
ต่อเจ้านี่ก็ไม่แน่ว่าถ้าคนมากันได้ใกล้เลย
เขา มาก็เดินทางกลับก็ต้องซื้อต่อเจ้าอ่า
ครับต่อเจ้าก็ซื้อเลยครับ
กลึงวันเนี่ยกลึงวันต่อเจ้าเนี่ยใกล้ได้แน่นอน
ครับ
อ่านะครับเอามาทางน้อง
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะครับมาทางน้องแตงอีกทีหนึ่ง
ค่ะค่ะ
อ่าน้องแตงอยากให้มีงานแบบนี้บ่อยๆยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะอยากให้มีตลอดเลยค่ะเพราะว่าชุมชนของเรามีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีกลุ่มอาชีพเยอะแยะมากมายแล้วพรุ่งนี้เป็นวันกลับเขาจะต้องซื้อของฝากกลับไปที่บ้านอย่างแน่นอนค่ะ
เตรียมจัดเต็มที่
ใช่พรุ่งนี้เต็มที่เลยค่ะกลุ่มเครื่องแกงกลุ่มน้ำพริกกลุ่มไข่เค็มทุกอย่างจะต้องมามาอีกค่ะพรุ่งนี้มาเพื่อให้เขาซื้อของฝากกลับบ้านจะได้เป็นสินค้าเป็นของฝากที่น่าประทับใจ
ครับ ครับ
อำเภอของเราต้องขอขอขอบพระคุณตั้งแต่ผู้ว่าอบจแล้วก็พี่วิชาญที่นำการท่องเที่ยวในครั้งนี้ค่ะประทับใจมากแล้วก็ขอชื่นชมพี่วิชาญอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการจากชาวบ้านนะครับจากลุงใหญ่นะครับจากน้องแตงนะครับที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมและที่สำคัญทั้งสองคนนี้ถือว่าเป็นแกนนำของผู้ประกอบการทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นคนดีศรีสงขลารับรางวัลคนดีศรีสงขลายืนคู่กันหน่อยนี่นะครับคนดีศรีสงขลานะครับลุงใหญ่ปาดังเบซา
ครับ
น้องแตงบ้านสวนธนพรคลองหอยโขงเก่งมากครับทั้งสองท่านขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ